คุณเชื่อไหมครับว่าความชื้นในบ้านเนี่ยมีผลต่อสุขภาพเราอ่าแน่นอนคือถ้าเราอยู่จนกันจนชินเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเนี่ยมันก็ทำให้อยู่ไปเรื่อยๆเอ๊ะนะพอเราโตไปบางทีเป็นหวัดมั่งเป็นเอ่อเอ่อโรคโน้นโรคนี้นะสุขภาพร่างกายเราเป็นเราก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติที่มันเป็นแล้วเดี๋ยวก็หายไปแล้วเดี๋ยวก็หายแต่ดีกว่าไหมล่ะครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่บ้านแล้วคุณไม่ป่วย บ้านมันช่วยคุณได้นะเพราะว่าคุณจะต้องดูแลเรื่องอากาศใช่ไหมเรื่องอากาศเพื่อที่จะให้อะไรครับเราเพิ่มคุณภาพการนอนเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนอนดีเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพคุณดีทีนี้คุณจะนอนดียังไงอากาศจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าปลอดภัยจากฝุ่น สองจุดห้า Low วี โอ ซี ไม่มีสารระเหยภายใน ภายในห้องมากนะครับและที่สำคัญคือความชื้นครับความชื้นจะต้องถูกควบคุมให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะเห็นไหมนะแล้วก็จะมีตัวระบบที่ควบคุมความชื้นในบ้านด้วยนะผมเคยไปอยู่ไปเที่ยวที่สวิสอยู่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะปรากฏว่าในประเทศที่แห้งมากๆเนี่ยแห้งมากๆก็จะต้องมีตัวเพิ่มความชื้นอ่าแต่ในประเทศที่เป็น tropical หรือบ้านเราเนี่ยมันชื้นมากมันก็จะมีตัวควบคุมทำให้ยังไงไม่ให้มันชื้นมากซะจนเกินไปเห็นไหมนะเรื่อง เรื่องเอ่อเรื่องคุณภาพอากาศแล้วก็มีเรื่องแสงเรื่องเสียง เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมันสอดคล้องกันนะแต่คลิปนี้เองจริงผมอยากจะให้ความสำคัญเรื่องความชื้นภายในห้องนอนและแน่นอนว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะหาตัวควบคุมนะเอ๊ะหน้าตามันเป็นยังไงรอติดตามนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมได้คุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ผู้ที่ค้นคิดค้นนะเป็นคนไทยนะคิดค้นตัวควบคุมความชื้นได้นะผมจะเอามาโชว์ที่ BuiltIn Studio ของผมนะครับแล้วเชื่อว่าใครที่กำลังทำบ้านอยู่ น่าจะต้องสนใจแน่นอนครับ